สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับคุณอานสวัสดีครับ
อ่า
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ย พี่ดำนะฮะ
วันนี้เท่าดำอยู่ไกลหน่อย
อยู่นครนายก
อ่า
ถ้าเราอยู่นครนายกครับมา
โดน
ไป
กักตัวอยู่ในป่าครับ
อ่า
ไปเฝ้านกเซ็งแซวอยู่ที่
เฝ้านกใช่ใช่เฝ้านกแซงแซวเดี๋ยวเขาจะให้กลับเปล่าพี่เนี่ย
นครนายก
นะล็อกดาวน์อีก14 วันน่ะ
เออ
ไม่รู้
<laughs> นั่นแหละ
<laughs>
อยู่ตามป่าตามเขาตามดอยพี่ปลอดภัยสุดละนะฮะ
วันวันไม่เจอใครเลยเจอสองคนพันอยู่กับสองคนภรรยาเลยแหละ
โอ้โหหนักกว่าโควิด อาจารย์ละพี่ดำเพราะว่าฟังข่าวแต่ละวันเนี่ยนะฮะมันหดหู่เหลือเกินมันเศร้าใจ
เศร้านะ บรรยากาศอืม
เออใช่
เออ
เดี๋ยวนี้ผมแทบไม่ดูแทบดูข่าวพวกนี้ไม่ไหวเลยผมหดหู่มากเลยเศร้าใจมากเลยอ่ะ
อืม เศร้าใจมาก
คนนอนตายคนไอ้คนโดยเฉพาะคนแก่ในชุมชนที่เข้าไปช่วยกันพวก
ใช่ อ่าฮะ
เอ็นจีโอเข้าไปแล้วพวกนี้อาจิตอาสา
ใช่ อืมนั่นแหละ
โอ้โหน่าสงสารมากเลยอ่ะ
ใช่คือตอนนี้เนี่ยผมก็เราก็เอาใจช่วยจิตอาสานะแล้วก็ว่าเฮ้ยที่ไป
อืม
ใช่ใช่ใช่
ช่วยนู่นนี่นั่นแรงต่างเนี่ย
ผมดูอันดับแรกเนี่ยเรามองว่าจิตอาสาเนี่ยตอนนี้นะน่าจะคุยกันก่อนเรื่องจิตอาสาเนี่ย
อืม อืม
ครับ
ผมชื่นชมเขามากเลยนะเขายอมเสี่ยงยอมทำอะไรที่เขาไปช่วยเข้าทำอะไรเข้าไปเนี่ย
อืม
ใช่
คนอื่นไม่ค่อยกล้าแล้วก็ จริงๆอ่ะคือเจ้าหน้าที่เรื่องของเก็บเรื่องพวกนี้เจ้าหน้าที่บ้านเราเนี่ยเราไม่เคยเก็บเองไง
อ่าฮะฮะ
อ่าฮะ
เราให้จิตอาสาให้พวกมูลที่เก็บแต่ตอนนี้มูลที่ก็เอาไม่ทัน
นั่น ใช่
ก็ต้องมีจิตอาสาพวกนี้เข้าไป
อืมอืมอืม
แล้วเมื่อคืนผมดูข่าวจิตอาสาเริ่มไปทำเรื่องแจกยาปั๊มจากอะไรอะพา
นะ ฟาวิอะ
ยาแก้นี้ให้กับคนไข้ที่ home isolation น่ะ
อืมฮึอืมอืม
ครับครับครับ
ก็ได้วันเป็นพันน่ะ
อ่าฮะฮะ
อืมฮึ
นะก็ชื่นชมจิตอาสาเนี่ยนะฮะก็นะก็ดูแล้วก็คือเราเอง
อืม อืม ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยมจริงพวกนี้
อืม เราก็พยายามจะเอาใจช่วยจะไปช่วยเองก็ไม่รู้จะยังไงแรงต่างเนี่ยนะครับนะฮะก็ดี
อืมฮึ
อืม
เห็น
คือจิตอาสาเนี่ยบอกว่ามันมาเติมนะเขามาเติมช่องว่างเนื่องจากว่ารัฐภาครัฐเนี่ยไม่สามารถที่จะ มีกลไกหรือว่าการบริการที่เพียงพอเนื่องจากว่า
อืมอืมอืม อืม
จำนวนผู้ป่วยมันเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจิตอาสาเลยเข้ามาช่วยเติมเต็ม
ครับ
นะครับในหลายๆเรื่องเช่นเป็นตัวกลางในการประสานระหว่าง
อืม ครับ
หน่วยงานสาธารณสุข กับผู้ป่วยหรือกับประชาชนนะครับ
อืมอืมอืม
ในด้านต่างๆใน
เขาก็หนักมืออยู่แล้วแหละ
ใช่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 
ด้านต่างๆนะครับในแง่ของ
ภาระหนักอึ้งกัน
หา
อืม
อยู่แล้ว
เตียงหาโรงพยาบาล
ครับ
หายา หาอาหาร
อืม
หาทุกเรื่องอะหาทุกอย่างให้
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นก็เรียนนะฮะว่าพอดีไอ้ข่าวพวกเหล่านี้เนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยสื่อหลักไม่ค่อยจะนำเสนอ
นะครับทีนี้ ครับ อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าใครนะฮะที่เป็นจิตอาสาโน่นนี่นั่นแรงต่างเนี่ยมีไปทำกิจกรรมที่ไหนยังไงแรงต่างก็ส่งเข้ามานะฮะเดี๋ยวเราจะนะ
ช่วยไปสัมพันธ์ให้นะ
ช่วยมันช่วยพูดให้บางทีไปติดทองหลังพระเนี่ยมัน
เพราะว่า บางทีเนี่ยประชาชนเนี่ยเขาต้องการความช่วยเหลือนะ
ใช่
จะไปพึ่งภาครัฐบางทีโทรไปโทรศัพท์ไม่รับไม่อะไรก็แล้วเพราะมันแจมมาก
เออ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  ใช่ใช่ใช่
ทีนี้ถ้ามีจิตอาสาติดต่อจิตอาสาได้เนี่ยก็
เออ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  ครับ
จะช่วยก็ได้มากพอสมควร
อืมอืมอืมเพราะช่วงนี้เนี่ยนะสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะมันโอ้มันแย่มากนะผมเดินไปไม่ใช่เดินนะให้แม่บ้านไปซื้อ
ครับ
ข้าวในตลาดซื้อกับข้าวด้วยแทบไม่มีขายเลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่า
เออ เพราะคนไม่เข้าตลาด
เลิกหมด
คนไม่ออกมาจากบ้าน
คนไม่ออกจากบ้าน
กลัว
กลัว
ใช่ใช่
เออ
แม้แต่ในเซเว่นเนี่ยของบางอย่างก็ขาด
ใช่
ใช่ใช่อ่าฮะ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องอาศัยจิตอาสาเหล่านี้นะเพราะว่าคนบางคนก็ไม่มีที่กินไม่มีที่อยู่ไม่ที่อยู่เนี่ยมันแทบจะเนี่ย
อืม
ครับ
นั่นแหละไม่มีที่กินไม่อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
อืมฮึ
ผมมองอย่างนี้นะ ผมมองอย่างนี้นะ ตอนเนี้ยมีแต่อาสา มีของ อาจิตอาสาของจิตรลดาของกาชาดของหน่วยงานโน้นของหน่วยงานนี้จะมาหาแจก
ใช่ใช่ใช่
ผมบอกว่าทำไมว่า รัฐบาลไม่ให้หน่วยงานราชการอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องโควิดเนี่ย มาทำเรื่องพวกนี้ ชาวบ้านโดนล็อกอยู่ในชุมชนพวกนี้อาหารการกินก็กินไม่ได้ไม่มีอะไรกินน่ะต้องหาทำอะไรให้เขากินน่ะ
ใช่ใช่
ไม่งั้นจะอยู่ได้ยังไงเอาชีวิตรอดจากการอดตาย กับโควิดมันก็จะพอๆกันน่ะ
อืม เห็นด้วยเห็นด้วยพี่ดำเพราะว่าเออ
ไม่หน่วยราชการรัฐบาลสั่งให้ work from home อะก็เลยนอนอยู่ที่บ้านน่ะ
เออ นอนดูซีรีส์อยู่บ้าน
ราชการส่วนอื่นๆเนี่ยมหาดไทยเนี่ย
ก็นอนอยู่บ้านไง
กรมที่ดินเนี่ยไม่ได้ตอนนี้ไม่มีใครรังวัดหรอก
อ่าฮะ
ใช่อ่านะฮะ
นะกรมที่ดินสมมุตินะมหาดไทยไอ้กระทรวงอะไรอ่ะ
อ่าฮะ
อื่นๆเนี่ยลงไปช่วยเนี่ยอย่างน้อยเข้าไปทำจิตอาสาเรื่องพวกนี้
ก็อย่างกรมขนส่งทางบกเนี่ยประกาศมาเลย
แบ่งกันไปว่าพื้นที่นี้หน่วยอันนี้รับผิดชอบพื้นที่นี้หน่วยงานนี้รับผิดชอบดูแลเรื่อง home isolation เนี่ย
ครับ อืมอืม
ซึ่งมันจำเป็นมากไงทั้งเรื่องยาเรื่องอะไรแล้วให้หมอเขาดูแลเรื่องอาหารการกินกักตัวคนอะไรพวกนี้
อืมอืมอืม
แล้วมันก็จะทำให้ได้ข้อมูลเพิ่มใหม่เยอะแล้วก็จะช่วยคนพวกนี้ได้อีกเยอะ
อืม ครับ
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
เนี่ยพอพูดถึงเนี่ยทางเนี่ยทางเซเว่นเนี่ยส่งข้อมูลมาแล้วนะฮะว่านะฮะในช่วง เดือนเมษตั้งแต่เดือนเมษาที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
ต้นปีเมษาต้นปีอ่าอ่า
เขา ต้นปีต้นปีนะฮะเมษาตั้งแต่ต้นปีเนี่ย
อืม
ทางนี้เขาจัดโครงการอะไรนะ โครงการคนไทย ไม่ทิ้งกัน
ครับอืม
นะฮะก็รวบรวม
ใช่ใช่เซเว่นเขาก็ทำ
ใช่ใช่ก็ทำนะฮะก็มอบชุด
PPE
PPE นะฮะมอบสิ่งของต่างๆที่บรรเทาทุกข์ผ่านทางไอ้พวกจิตอาสาทั้งหลายเนี่ยนะฮะทั้งมูลนิธินะไม่ว่าจะเป็นมูลนิธิร่วมกตัญญูมูลนิธิเอราวัณมูลนิธิปอเต็กตึงมูลนิธินะฮะเยอะมากนะฮะที่เขาส่งข้อมูลมาให้นี่เยอะมากเลยเนี่ยนะครับนะฮะ
อ่า มูลนิธิต่างๆเนี่ย อ่า ครับ อืม
ก็
คือผมมองอย่างนี้คุณสำราญ
อืม
นอกเหนือจากให้ของแล้วเนี่ยที่สำคัญจริงๆเนี่ยพวกนี้ก็งานล้นมือนะมูลนิธิเนี่ย
ใช่
เพราะงั้นเนี่ยต้องเอาคนลงมา
เออเออ
การที่หน่วยงานที่ไม่เกี่ยวข้องอะไรพวกนี้กับโควิดเนี่ยที่ยัง
กับอืมอืม อืม
ทำงานปกติอยู่ต้องลงมาช่วยเรื่องพวกนี้
ใช่ใช่ใช่
อืมอืมอืม
นะฮะแต่ว่าทางเซเว่นเนี่ยเขามอบมุ่งไปที่เรื่องของการช่วยเหลือ ทัพหน้า
ครับ
พยาบาลคนที่ทำหน้าที่ในการรักษาพยาบาลรักษาอะไรนั่นเป็นส่วนใหญ่นะครับนะฮะก็อย่างน้อยที่สุดก็เป็นการบรรเทานะฮะ
อืมอืม อืมอืม
โครงการเขาเรียกว่าร่วมสร้างสรรค์และแบ่งปันโอกาสให้ทุกคน
อืม
นะฮะให้ทุกคนนะฮะโดยมีเป้าหมายก็คือการบรรเทาความเดือดร้อนให้กับแพทย์พยาบาลพี่น้องประชาชน
อืมอืม
นะฮะ ทั่วไปนะฮะ
อืมอืม
อืม
ให้สามารถต่อสู้และก็เยียวยาผลกระทบนะฮะจากโควิดได้นะครับอันนี้นี่ก็เขาได้ส่งมอบครุภัณฑ์ทางการแพทย์นะฮะ กับโรงพยาบาลสนามกว่า 50 แห่งไปแล้วนะครับนะฮะ
อืมอืม
แล้วก็ พวกเจลพวกนะฮะเครื่องวัดอุณหภูมิน้ำดื่มน้ำแรงต่างเนี่ยนะก็ช่วยกันนะฮะเขาบอกว่าเนี่ยช่วยไปประมาณ88
เครื่องวัดอุณหภูมิน้ำดื่ม ครับ ครับ
ล้านแล้ว นะฮะภายใต้งบประมาณ88 ล้านก็อนุโมทนาบุญกันทางนะฮะซีพีด้วยนะฮะทางเซเว่นด้วยนะครับเพราะว่าเฮ้ยอย่างที่บอกเมื่อกี้เข้าเซเว่นเนี่ย
อืม
ของเริ่มขาดแล้วอ่ะ
ครับครับ
นะฮะของเริ่มขาดแล้วนะฮะเพราะว่าที่พึ่งของคนนะวันนี้มันกลายว่าให้เป็นเซเว่นไง
อืม เนื่องจากว่าไอ้จุดที่เขา
อืม
ระบายสินค้าเป็นสต็อกเขาบางทีเขาก็มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ
อืม ใช่
ระบบโควิดอะไรเขาก็ต้อง
อ่าฮะ
ทำให้การขนถ่ายของล่าช้า
ครับ ใช่ใช่ใช่นะฮะเพราะตอนนี้คนก็
นะครับ
เนี่ยฮะห้างก็เข้าไม่ได้ตลาดก็เริ่มเข้าไม่ได้ก็สุดท้ายปลายทางก็คือเนี่ยแหละนะฮะเซเว่นนะครับ
อืม อืม
ตลาดเป็นตัวนั่นเลยตอนนี้เราไม่รู้ว่าใครติดไงแล้วก็มาเดินอยู่
เออ ใช่ใช่ อืม นะฮะ
ครับ
กับ นะเดี๋ยวผมจะขออนุญาต
ใช่ไหม
คุยสายกับหมออรรคพลนะครับ นะฮะ
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตต่อสาย หาหมอ
อืม
ครับ
นะครับอ้าวหมอเข้าสายมาแล้วโอเคครับ
ครับ
ประชุมสายนะมีพี่ดำอยู่ในสายด้วยครับหมอครับ
ครับ
ครับ
ครับผมได้ครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับหมอครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ อ่า
ครับผม
อ่า
โอ้ยมันยังไงฮะคุณหมอตอนนี้มันยอดไปถึง20,000กว่าแล้วทะลุ20,000แล้วนะฮะ
มันจะถึงจุดพีคสูงสุดเมื่อไหร่ครับคุณหมอ
ครับ
จาก
จริงๆอันนี้ตอบยากครับแต่ผมเชื่อว่าเดือนหน้าเนี่ยครับน่าจะเดือนนี้แหละครับปลายเดือนนี้ต้นเดือนหน้าก็น่าจะเป็นจุดพีคแล้วครับ
สิงหาเนี่ยนะครับ
น่าจะเริ่มเห็นตัวเลขที่ลง
สิงหาใช่ไหมครับ
ครับผม
อืม
เห็นมี
แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับว่าตัวเลขการระบาดปัจจุบันนี้ตัวเลขที่เราเห็นกันเนี่ยเป็นตัวเลขจริงเท็จขนาดไหนครับ
การไป ครับ
นั่นไง
ใช่
มีการประมาณการว่าตัวเลขที่เห็นระบาดตามรายงานเนี่ย น่าจะไม่ใช่ตัวเลขจริงนะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวเลขจริงนั้นนะ น่าจะมากกว่านี้ประมาณสัก5 เท่าเป็นอย่างน้อยครับ
ว้าว
วาย
แต่
5 เท่าเลยครับวันละเป็นแสนเนี่ยที่ติดอยู่
ใช่ครับใช่ครับ ตัวเลขที่มีการประมาณการนะครับหมายถึงว่ามีงานข้อมูลนักวิจัยหนึ่งที่ออกมาที่บอกว่าตัวเลขน่าจะเป็นประมาณ5 เท่านะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วเป็นทั้งข่าวดีและข่าวร้ายนะครับ
อืม
เอาข่าวดีก่อนอาจารย์
เอาข่าวไหนก่อน
ข่าวดีข่าวดีข่าวดี
เอาข่าวดีก่อนข่าวดีก่อนฮะ
ข่าวดีก่อนถ้าพูดถึงข่าวดีนะครับเพราะจริงๆแล้วอัตราการตายที่เราเห็นกันเนี่ยอาจจะต่ำกว่าที่เราคิดเยอะมากเลยเพราะว่ามีผู้ป่วยจำนวนเยอะมากเลยที่ว่าไม่มีอาการนะครับ
อืมอืม
อืม
แล้วก็ไม่อยู่ในระบบเลยไม่เป็นตัวหาร
ครับ
ครับ
นะครับ
นะฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นข่าวดีอันที่สองข่าวดีที่สองเนี่ยนะครับถ้าสมมติว่าตัวเลขเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ยการเกิด herd immunity หรือภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยก็จะเกิดเร็วกว่าที่เราคาดคิดนะครับอย่างที่เรียนว่าถ้า
อ๋อ
อืม
มันเป็นอย่างที่เรียนตัวเลขอย่างที่บอกนะครับ
ครับ
แปลว่าในเวลาอีกไม่นานนะครับมันก็จะ เยอะจนกระทั่ง ตัวเลขหักหัวลงนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นในอินเดียนะครับ
อืม อ๋
ครับ
นะฮะ
อ
ถ้าเห็นตัวเลขที่อินเดียเนี่ยเราเห็นว่าตัวเลขขึ้นอย่างพุ่งสูงมากเลยแล้วก็ค่อยปักหัวลงนะครับ
ครับ
ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเรียนว่าที่อินเดียเนี่ยเขาฉีดวัคซีนไม่ทันเหมือนเราครับ
อ่า อืม
นะครับตัวเลขการฉีดวัคซีนเนี่ยจำนวนไม่เยอะเลยครับนะนิดหน่อยเอง
ครับ อืม
แต่ว่าหัวลงโดยทั้งที่ความจริงยังฉีดวัคซีนไม่ครบ
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้แปลว่าวัคซีนไม่ได้ช่วยนะครับเพียงแต่ว่าวัคซีนอย่างเดียวไม่ได้ช่วย
อืมอืม
มันต้องใจหลายๆอย่างนะครับ
อืม
ครับ
ร่วมกัน
อืม
อืมอืมอืม
หมายความว่า
ปัจจัยการลดหัวลงของอินเดียคืออะไร
นี่ไง
ปัจจัยหลัก
การที่เขาติดเวลาที่ติดโรคแล้วพอติดแล้วหายแล้วก็มีภูมิเหมือนกันนะครับไม่ได้แปลว่าจะต้องรอให้เป็นวัคซีนอย่างเดียว
อืมครับ
อืม
อันการที่เขาติดอย่างเรียกว่า เยอะมากนะครับช่วงที่ติดระบาดเนี่ยเขาติดเยอะมากเพราะเราทราบกันดีในอินเดียนั้น ชุมชนเนี่ยเป็นชุมชนหนาแน่นนะครับอยู่กัน
อืมอืม
ครับ
ครบคือแบบว่าโอ้โหห้องนึงนอนกัน10 คนในเรื่องปกตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็ติดกันหมดแหละเพราะฉะนั้นพอติดกันอย่างนั้นแล้วเนี่ย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ มี herd immunity เหมือนกันครับเพราะว่าถ้าเราเคยเห็นรายงานของอาจารย์ยงนะครับอาจารย์ยงเอาผลการตรวจภูมิคุ้มกัน ของผู้ที่ติดเชื้อแล้วหายแล้วมาเทียบกับการให้วัคซีนนะโดยที่เอาผลจากผู้ที่หายจาก ติดเชื้อเนี่ยเป็นเขาเรียก gold standard
อืมอืมอืม
ถ้าไปดูสิ่งที่อาจารย์ทำนะครับข้อมูลอาจารย์จะมาเทียบจากผู้ที่ติดเพราะจริงๆผู้ที่ติดแล้วหายแล้วมีภูมิคุ้มกันแล้วจบแล้วครับ
อืม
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 ครับ
ของ
นะ
แล้วมัน
อินเดียเนี่ยเดือนพฤษภาเนี่ยพีคตั้ง400,000คนต่อวันนะ
อืม
แล้วปรากฏว่า วันเดือนกรกฎาเนี่ยเหลือ40,000เพราะฉะนั้นมันลงเร็วมากนะครับ
อืม ใช่ใช่
ครับ
อ่า
อืม
ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งอันนี้เป็นธรรมชาติของเวลาที่เกิด herd immunity นะครับตัวเลขของ herd immunity ก็จะเป็นแบบนี้ครับผม
อ๋ออ๋อโอเคโอเคนี่เป็นเรื่องที่นั่ง
อืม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 
เพราะว่า
ครับ
ถ้าเรานึกง่ายๆนะครับตอนที่กำลังไม่มี herd immunity เนี่ย จาก1คนไป2คนไป3คนไป4คนเนี่ยกระโดดไปที่ไหนก็ติดหมดนะครับ
อืม
ครับครับ
แต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีภาวะภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ย ถ้าเขาไปติดคนที่เคยมีภูมิอยู่แล้วมันก็ไม่กระจายต่อมันก็ทำให้กระบวนการชะลอช้าลง
อืมอืม
อืมอืม
ครับ
โอเคนี่
อันนี้คือข่าวดีถ้าเกิดมี
อันนี้คือข่าวดี
herd immunity
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่า
นะครับแล้วข่าวร้ายครับ
ข่าวร้ายก็เป็นเรื่องเดียวกับที่เกิดขึ้นในอินเดียอีกแล้วครับก็คือว่าอาจจะมีผู้เสียชีวิตมากขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นที่สำคัญมากถ้ามีการรักษาที่ไม่เหมาะสมนะครับซึ่งนี่เป็นเรื่องใหญ่มากที่อยากจะคุยกันวันนี้เหมือนกันเพราะว่าจริงๆแล้วในอินเดียเนี่ยส่วนหนึ่งที่ทำให้เขาผ่านปัญหานี้มาได้เนี่ยเขาใช้การรักษาหลายอย่างเข้ามานะ
อืม
อืมอืมอืม
ครับที่ ไม่ได้มีเฉพาะยาที่เราใช้เป็นหลักนะครับยาตัวหนึ่งที่มีการพูดถึงมากคือไอเวอร์แมกตินนะครับ
ยาถ่ายพยาธิ
ไอเวอร์แมกติน
มี ข้อมูลยืนยันชัดเจนเลยครับว่าไอเวอร์แมกตินเนี่ยนะครับได้ผลดีมากนะครับถ้าใครนึกไม่ออกว่าไอเวอร์แมกตินคืออะไรนะครับก็คือยาที่ใช้ในการฆ่าพยาธินะครับแล้วก็ต้องเรียนว่าเป็นยาที่ฆ่าพยาธิในมนุษย์นะครับ เราทำยามารักษามนุษย์แต่ว่าเขาไปใช้รักษาในสัตว์ได้ไม่ใช่ทำยารักษาในสัตว์เอามาใช้ในมนุษย์กลับกันนะครับ
อืม
อ่า
มันมีความพยายามที่จะทำให้คนตกใจกลัวว่าเป็นยาสัตว์ความจริงไม่ใช่เป็นยามนุษย์แล้วพอเห็นว่าได้ผลในมนุษย์ก็เลยไปใช้ในสัตว์
<laughs> อ๋อครับ
นะครับ
อืม
ทีนี้
ยาในโทษยาคุณหมอยานี้มีขายทั่วไปตามร้านไหมต้องให้แพทย์สั่ง
ประเด็นที่น่าสน มีครับตอนนี้มี
มี
อาจจะต้องใช้ใบรับรองแพทย์ครับใบสั่งแพทย์ครับแต่ว่าจริงๆตอนนี้ก็มีขายตามร้านขายยาแต่ว่าหาซื้อลำบากแล้วนะครับเพราะว่า ต่อให้ทางกระทรวงบอกว่ายังไม่มีข้อมูลยืนยันเนี่ยนะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่ก็ซื้อกันเพราะข้อมูลข่าวสารมันถึงกันครับคือต้องเรียนตรงๆว่า ของเราเนี่ยไม่ค่อยเชื่อข้อมูลข่าวสารที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขแล้ว
อืม
นะครับเพราะว่าข้อมูลข่าวสารที่มาจากข้างนอกเนี่ยมันสื่อถึงกันได้แล้วก็มีต้องเรียนง่ายๆครับอย่างในจุฬาเนี่ยก็แป๊บเดียวก็ขายหมดหมายถึงว่าไม่มีจนหมดสต็อกนะครับ
อืม
แล้วผู้ที่สั่งไปก็เป็นบุคลากรทางการแพทย์นะที่เก็บเอาไว้นะครับนั่น
อืม
อืม
แปลว่าจริงๆเนี่ย ต่อให้มีคนบอกว่าอาจจะไม่ได้ผลนะครับซึ่งอันนี้ต้องบอกว่ามีการพิสูจน์แล้วนะครับว่าได้ผลนะครับและที่สำคัญนะครับถ้าเราจำได้ไอ้เรื่องนี้เนี่ยพูดกันมาสัก
อืม
ผมว่าไม่ใช่วันสองวันละเป็นอาทิตย์ละนะ 2-3
อืม
ครับ
อาทิตย์ละนะครับ
ครับ
อืม
โดยที่ทางกระทรวงสาธารณสุขอ้างว่าจะมีการศึกษาเพื่อยืนยันคำถามคือทำไมยังไม่เสร็จ
ใช่
นะครับเพราะจริงๆแล้วถ้าจะศึกษากันจริงๆเนี่ยอาทิตย์นึงก็จบแล้วครับ
ก็
นะแปลว่าที่ทำไปเนี่ยทำอยู่ตรงไหนทำไปถึงไหนแล้วทำไมไม่เอาข้อมูลออกมาเปิด
อืม
นะครับแล้วทำไมไม่มีการปรับเปลี่ยน
อืม
ไอ้แนวทางการรักษาของกระทรวงสาธารณสุขเองนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่ผมคิดว่า
อืม
เป็นเรื่องที่ต้องมานั่งทบทวนกันดีๆนะครับว่า
ครับ
ทีมทำงานของสธ.นั้นนะ
อืม
ดูข้อมูลวิชาการดีละเอียดดีหรือยังนะครับซึ่งอัน
อืม
อืม
นี้เนี่ยต้องบอกว่าจริงๆถ้าดีนะครับเวลาที่จะดูข้อมูลทางวิชาการเนี่ยมันต้องดูข้อมูลปฐมภูมินะครับ
อืม
ถ้าอธิบายง่ายๆคือเป็นการอ่านเขาเรียก original paper คือมีการศึกษาอะไรต้องเอามาอ่านกันหมด
อืม อืม
แต่ดูเหมือนที่เขาทำเนี่ยก็เป็นการอ่านคนสรุปมา ให้คนอื่นสรุปให้แล้วเขามาอ่านตอนนั้นซึ่งถ้าเขาสรุปผิดเราก็ผิดไปด้วยนะครับซึ่งอันนี้เป็นปัญหาสำคัญ
ใช่ใช่
อ๋อ
มากเลย
อืมอืมอืม
นะครับที่ผมว่า น่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในทีมของกระทรวงสาธารณสุขครับ
ครับนะฮะทีนี้หมอทิ้งท้ายว่าเมื่อกี้ว่า
อืม
แนวทางการรักษาที่จะพูดนะฮะหมอว่าตอนนี้มันผิดทางตรงไหนยังไงอะไรต่างๆขออนุญาตหมอขยายความนี้นิดครับ
ครับ ครับ ครับจริงๆแล้วการรักษาโรคโควิดเนี่ยนะครับเป็นการรักษาที่จำเป็นต้องรักษาจริงๆต้องบอกไม่ใช่โควิดทุกโรคนะบนความเข้าใจกลไกการเกิดโรค
อืมอืม
นะครับ หมายความว่าการรักษาเนี่ยไม่ได้รักษาแค่อาการไม่ใช่เป็นโควิดแล้วให้ยาลดไข้เฉยๆต้องดูว่าโรคนั้นมันรุนแรงขึ้นในแต่ระยะแต่ละขั้นตอนเป็นยังไงเพราะว่าโรคโควิดไม่ใช่โรคที่
นะฮะ
มีความผิดปกติเหมือนกันตั้งแต่ต้นจนจบหมายความว่าอย่างนี้ครับคนที่เป็นนิดเดียวน้อยๆก็จะมีความผิดแบบนึงคนที่เป็นกลางๆก็จะเพิ่มอีกหน่อยนึงถ้าเป็นแบบหนักก็จะเป็นอีกแบบนึงนะครับ
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละระยะเนี่ยมีความผิดปกติที่ต่างกันไป
อืม
ทำไมตรงนี้สำคัญเพราะว่าถ้าเราเข้าใจเราก็จะแก้ทุกอย่างตามที่เป็นผมขออนุญาตเทียบอย่างนี้ครับ ถ้าเรานึกถึง รถยนต์นะครับถ้าเครื่องยนต์สตาร์ทไม่ติดนะครับ
อืมอืม
รายแรกที่อาจจะเป็นน้อยๆเนี่ยอาจจะเป็นแค่ว่าแบตเตอรี่หมดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เปลี่ยนแบตเตอรี่ก็สตาร์ทติดอันนี้ก็ง่ายนะครับ
ครับ
ก็จุดเดียว แต่ไม่ได้แปลว่ารถที่สตาร์ทไม่ติดจะมีแบตเตอรี่หมดอย่างเดียวอีกคันอาจจะมีแบตเตอรี่หมดบวกกับหัวเทียนบอด
อืม
อ่า
แปลว่าจะเปลี่ยนด้วยแบตเตอรี่หรือแก้แค่หัวเทียนอย่างเดียวก็ย่อมไม่ได้ก็ต้องทำทั้งสองอย่างถูกไหมครับถึงจะ
ครับ
ครับครับ
สตาร์ทติด
อืม
ในทำนองเดียวกันถ้า รถคันนั้นมีหัวเทียนบอดด้วยนะครับแบตเตอรี่เสียด้วยแล้วไดสตาร์ทเสียด้วยตรงไปตรงมาแก้อย่างเดียวหรือแก้แค่สองอย่างก็ไม่ได้ทำให้รถสตาร์ทติดก็ต้องแก้ทั้งสามอย่าง
อืม
ครับ
ประเด็นตรงนี้ครับนั้นการที่บอกว่ายาหนึ่งใดตัวใดตัวหนึ่งและดูเฉพาะบางช่วงเวลายกตัวอย่างเช่นเอาคนไข้ที่เป็นหนักมาแล้วเปลี่ยนหรือเอารถที่สตาร์ทไม่ติดที่เสียเยอะมาแล้วเปลี่ยนเฉพาะแบต แล้วบอกว่าการเปลี่ยนแบตไม่ได้ช่วย
อืม อืม
อืม
ไม่ได้แปลว่าการเปลี่ยนแบตไม่ได้ช่วยเข้าใจนะครับหมายความว่า
อืม
ครับครับ
จริงๆแล้วแปลว่าเขาทำไม่ครบนะฮะเพราะว่าไม่เข้าใจกลไกการเกิดโรคนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องใหญ่มากครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยขณะนี้ผมเข้าใจว่าแนวทางการรักษาเนี่ยยังไม่ได้พูดถึงกลไกการเกิดโรคเลย
อืม
เวลาที่เราเรียนแพทย์กันเนี่ยเราจะเรียนกลไกการ ออกฤทธิ์ของยากับเรียนกลไกการเกิดโรคสองอันนะครับเป็นหลักๆเลย
อืม
ครับ
ทำไมต้องเรียนอย่างนั้นเพราะว่าพอเรารู้กลไกการเกิดโรคเราก็มานึกเองได้อ๋อกลไกการเกิดโรคแบบนี้เอายาอะไรที่ไปบล็อกกลไกเหล่านั้นได้บ้าง
อืมฮึ
นะฮะ
ครับ
อืมฮึ
ซึ่งกระบวนการอย่างเงี้ยทำให้แพทย์เป็นศิลปะทำให้เป็นวิทยาการทางการแพทย์ของแพทย์ผู้รักษาซึ่งหมอที่รักษาก็จะต้องรู้ทั้งกลไกการออกฤทธิ์ของยาและกลไกการเกิดของโรคเพื่อจะทำให้การรักษาได้ผลดีที่สุด
ครับ
อืม
อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับแต่
ครับ
ครับ
ว่าเท่าที่เห็นเนี่ยขณะนี้เนี่ยแนวทางการรักษาเนี่ยไม่ได้ยึดโยงอยู่บนนี้เลยครับพูดถึงเรื่องนี้น้อยมากแล้วผมไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ทำอย่างนั้น
อืม
อืม
แล้วมันอันตรายขนาดไหนฮะคุณหมอฟังดูแล้วมันยิ่งจะหดหู่เข้าไปใหญ่นะ
ก็ตรงไปตรงมาครับก็ถ้ารักษาไม่ถูกก็ทำให้คนไข้ตายนะครับ อันตรายขนาดไหนก็สุดท้ายคืออาจจะเสียชีวิตได้ไง
โอ้ย
นั้นประเด็นของมันคือถ้าเข้าใจกลไกการเกิดโรคเนี่ยข้อที่หนึ่งนะครับถ้าเข้าใจกลไกการเกิดโรคเนี่ยกลไกการรักษาที่ใช้ยาเนี่ยมียาที่ใช้หลากหลายนะครับ
ครับ
ยาตัวหนึ่งที่มีการพูดถึงน้อยมากนะครับคือแอสไพรินนะครับแอสไพรินอันนี้เป็นยาที่หาได้ง่ายถูกไหมครับ
อืมฮึ
อืม
แอสไพรินไม่ได้แค่ลดไข้นะครับแต่แอสไพรินเนี่ยเรารู้กันดีว่าเป็นการที่ให้ยาเพื่อป้องกันการแข็งตัวของเลือดนะฮะ
อืม
หลายท่านที่เป็นโรคหัวใจคงนึกออกว่าได้ทานแอสไพริน1เม็ดนะครับ
ครับ
อ่า
ทราบไหมครับว่าโควิดในระยะหนึ่งเนี่ยปัญหาของเขาเนี่ยคือมีการแข็งตัวของเลือดที่หลอดเลือดฝอยที่ไปเลี้ยงที่ถุงลมปอด
อ่า
อืมอืม
นะครับซึ่ง ถ้าเราสังเกตดีๆนะครับคนที่เป็นโควิดและออกซิเจนต่ำเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสมหะจะไอแห้งๆนะครับ
ครับ
อืม
ไม่ใช่เป็นประเภทที่มันมีเสมหะเยอะจนแทบไปอุดตันถุงลมนะ
อืม
ปรากฏว่าจริงๆเนี่ยสาเหตุที่ออกซิเจนตกไม่ใช่เสมหะอุดตันแต่เป็นเพราะว่า เส้นเลือดฝอยที่ไปที่ถุงลมมันอุดตันครับถ้าเรานึกภาพออกนะ
อ๋อ
อืม
ครับตอนที่ เราเรียนเรื่องการหายใจเนี่ย
อ่า
ถุงลมพอหายใจเข้าไปนะครับเลือดก็จะไปที่รอบถุงลมใช่ไหมครับแล้วก็จะมีการถ่ายเทเอาออกซิเจนเข้าไปในเลือดเอาคาร์บอนไดออกไซด์ออกมานึกออกไหมครับ
อ่า กับ
งั้นถ้าเส้นเลือดที่ไปที่ถุงลมหรือเส้นเลือดฝอยตรงนี้มันอุดตันเนี่ยครับมันก็แลกออกซิเจนไม่ได้ก็ออกซิเจนเลือดก็ตกโดยที่ไม่มีเสมหะ
อืม
อัน
อืม
อืม
นี้เป็นกลไกสำคัญของเกิดโรคของโควิดนะครับ
ครับ
อืม
ซึ่งการให้แอสไพรินเนี่ยช่วยได้เยอะมากเลยครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมก็ไม่พูดถึงเรื่องกระบวนการรักษาง่ายๆแบบนี้ในแนวทางการรักษา
อืม
ครับ
อืม
อืมอืมอืม
ทีนี้คือทราบว่า ระยะหลังเนี่ยนะฮะกระบวนการการรักษาของระบบทางสาธารณสุขเขาเนี่ย
อืม อืม
มันมีการ คือนอกจากฟาวิแล้วเนี่ยนะฮะ
อืม
มันมี
ครับ
ผมไม่แน่ใจ
สเตียรอยด์สเตียรอยด์
อ๋อใช้สเตียรอยด์เหรอ
เออใช้สเตียรอยด์นะฮะเนี่ยเป็นข้อเท็จจริงแค่ไหนยังไงฮะคุณหมอฮะ
ครับ จริงๆอย่างนี้ครับถ้าเราเข้าใจกลไกการเกิดโรคของ ของโควิดนะครับ
อืม
มันจะแบ่งเป็น3ระยะครับผม
อืม
ระยะที่1คือระยะที่เชื้อไวรัสเข้าไปในเซลล์แล้วมันก็แบ่งตัวแล้วมันก็เพิ่มจำนวนขึ้นมานะครับอันนี้ภาษาอังกฤษเรียก viral proliferation คือการเพิ่มจำนวนของไวรัสในเซลล์นะครับอันนี้เป็นระยะแรกๆนะครับ
ครับ อืมอืม
ครับ
ระยะถัดมาจะเป็นระยะที่เกิดการอักเสบนะครับหรือถ้าเราคุ้นเคยจะเคยได้ยินคำคำหนึ่งเขาบอกว่า cytokine storm นะครับแปลว่าพายุไซโตไคน์หรือพายุสารอักเสบคำว่าไซโตไคน์เนี่ยจะเรียกอีกอย่างนึงคือสารอักเสบนั่นแหละครับ
อืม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  ครับ อืมอืมอืม
ครับ
แปลว่า ในภาวะนี้เนี่ยมีการอักเสบที่รุนแรงซึ่งการอักเสบรุนแรงเนี่ยเกิดขึ้นจากมีภูมิคุ้มกันที่มากเกินผิดปกตินะครับ
นะฮะ
ฟังดีๆนะครับ
ครับ
ภูมิคุ้มกันมากเกินผิดปกตินะครับและการรักษาหนึ่งในวิธีหนึ่งที่ทำได้คือการให้สเตียรอยด์ไปกดภูมินะครับนั้นการให้สเตียรอยด์เนี่ยในบางช่วงบางเวลาก็เป็นประโยชน์นะครับแต่ว่าสเตียรอยด์เป็นดาบสองคมนะครับการให้สเตียรอยด์มากเกินไปหรือผิดเวลาหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพราะว่าสเตียรอยด์เนี่ยเขากดภูมิทั้งระนาบเขาไม่ได้กดภูมิเฉพาะที่มีผลกับเรื่องของไวรัส
อืม อ๋อ
นี่ปรากฏภูมิทั้งระนาบเนี่ยปัญหาที่ตามมาที่เราพบเห็นกันนะครับก็คือว่ามีการติดเชื้อซ้ำซ้อนคือไวรัสดีขึ้นแต่ติดเชื้อราหรือติดเชื้อแบคทีเรียตามมานะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นได้ถ้าใช้สเตียรอยด์อย่างไม่ระวังนะครับ
อืมครับ
อืมอืมอืม
นั่นแปลว่าอันนี้ก็ต้องเป็นสิ่งที่อยู่ในดุลพินิจของแพทย์แล้วก็ต้องดูด้วยว่ามี ข้อควรระวังอะไรบ้าง
ครับ
ซึ่งประเด็นนี้ครับสำคัญเพราะว่า ถ้าเข้าใจเนี่ยกระบวนการทำให้ภูมิปกติไม่มากเกินไปเนี่ยมีวิธีอื่นครับที่ไม่จำเป็นต้องใช้สเตียรอยด์
อืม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  นะฮะเข้าใจแล้วที
แต่ทีนี้ปัญ
เดี๋ยวที่ชาวบ้านเขากินวิตามินซีกินไอ้ กระชายขาวกินไอ้โน่นนะครับมันช่วยได้ไหม
ช่วยครับคือวิตามินซีเนี่ยนะครับมีข้อมูลที่น่าสนใจ2-3อย่างนะครับวิตามินซีปกติเนี่ยอันที่หนึ่งช่วยเรื่องของไวรัสอยู่แล้วนะครับเราทราบอยู่แล้ววิตามินซีกับไข้หวัดเป็นสิ่งที่เขาไม่ถูกกันอยู่แล้วนะครับมันช่วยเรื่องการรักษาไข้หวัดอยู่แล้วนะครับแต่วิตามินซีมีข้อดีกว่านั้นนะครับวิตามินซีเนี่ยมีคุณสมบัติเป็นสารลดการอักเสบนะครับก็เรียกว่าสารต้านอนุมูลอิสระมัน
อืม
อืม
ช่วยลดการอักเสบได้นะครับอันนี้ก็เป็นตัว
อืม
อืม
ที่ดี ตอนหลังไม่มีงานวิจัยออกมาที่พบว่าวิตามินซีในขนาดที่สูงมากๆนะครับ ลดอัตราการเจ็บหนักนะครับของผู้ป่วยโควิดได้เลยนะครับ
อืม
อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มีงานวิจัยออกมานะครับ
อืม
ครับ
อืมอืม
นั่นก็เป็นอันที่ต้องเรียนว่าเป็นวิธีการรักษาที่ค่อนข้างปลอดภัยมากครับผลข้างเคียงน้อยเรารู้ว่ามันทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็
ครับ ครับ
อืม
น่าจะได้ประโยชน์ซึ่งก็เหมือนกันครับไม่มีการพูดถึงเลยในแนวทางการรักษาของกระทรวงสาธารณสุข
ครับ
ไม่
อืม
นะ
ครับ
ทีนี้สิ่งที่น่าสนใจที่
ทีนี้มีอีกตัวอะไรนะครับเมื่อกี้วิตามิน
สิ่งที่น่าสนใจที่คุณหมอ
ซีเอากระชายเนี่ยนะครับมีฤทธิ์ในการลดการอักเสบที่เรียนมาสักครู่ครับเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะครับไม่ได้เน้นในเรื่องของการลด จำนวนไวรัสนะครับถ้าจำได้
ครับ
กลไกการเกิดโรคมีเรื่องของอันที่หนึ่งเมื่อกี้ผม ขาดไปหนึ่งตัวนะอันที่หนึ่งคือการขยายตัวของไวรัสอันที่สองคือการอักเสบนะครับอันสุดท้ายเนี่ยคือการอุดตันของเส้นเลือดฝอยที่เรียนไปตอนต้นครับว่าเมื่อ
อืม
อืม
ไหร่ก็ตามที่มีอุดตันของเส้นเลือดฝอยเนี่ย
อืม
คือก่อนที่จะอุดตันเนี่ยพอเกิดการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยเส้นเลือดฝอยจะอักเสบพอเส้นเลือดอักเสบปุ๊บมันก็บวมแล้วก็ตันครับผมพอตันปุ๊บเนี่ยก็ทำให้ออกซิเจนแลกเปลี่ยนไม่ได้ก็กลายเป็นออกซิเจนตกอย่างที่พบกันครับ